สวัสดีครับ ช่องชีลองฟาร์ม จากจังหวัดชัยภูมิครับ
ร้อย ไป
อันนี้ก็แพะแกะของเราก็เลี้ยง
หนีมาบ่
ตามทุ่งไร่ทุ่งนาครับ เป็นแพะแกะแบบไร่ทุ่งครับ ไม่ใช่ยืนโรงเหมือนเหมือนใคร เราเลี้ยงแบบนี้นะครับ
โอ้ลูกใหญ่แล้วเนาะ
ปล่อยเลี้ยงไปเรื่อย
อีพัมกิมบักใหญ่เนาะอีพัมกิมขนาดว่าอันมันกินนมอะมันบอก
ๆลดต้นทุน ไม่ต้องซื้อหัวอาหารให้แพะ
ลูกไอ้กำไรมันใจร้อย
ให้แกะกินอีกครับ
พัมกิมนะแม่มันก็หางใหญ่เนาะ
โดยการปล่อยเลี้ยงให้เขาไปกิน
หัวดำเขากอดลงไปมันตก
หญ้า กินใบไม้ เลือกกินเองตามอัธยาศัยครับ คลิปนี้นะครับเราจะมาคุยกันเรื่องครับ โดยเฉพาะมือใหม่นะครับ มือใหม่ควรฟังดีๆนะครับ เราจะแชร์ประสบการณ์ให้พ่อแม่พี่น้อง ที่อยากจะซื้อแพะนะครับ
หลายจ้ะ
มือใหม่อยากจะซื้อแพะ แล้วก็อยากจะเลี้ยงแพะครับ
จังสิละ เขาก็บ่ผัดบ่คิดเนาะมันบ่เป็นมีปัญหาอยู่แล้วก็เอาไว้แต่บ่คิดแบบว่าเอาราคาสูง
ให้รู้ครับเบื้องต้นว่า ปัญหา ของการเลี้ยงแพะเลี้ยงแกะนั้น
หมื่นหนึ่งหมื่นสองก็ว่าไปซื้อได้ก็ซื้อซื้อบ่ได้ก็ไว้อย่างเงี้ยผัดมีแต่คิดราคาว่าเจ้าของขายได้แพง
มีอะไรบ้างครับ ซึ่งทางชีลองฟาร์มก็จะขอแชร์ประสบการณ์นะครับ ทางเราก็เลี้ยงมาแล้วมากกว่า ห้า ปีนะครับ แล้วก็มีประสบการณ์ต่างๆ
เมียเราก็ลางานมาเนี่ยหรือออกงานเด้มาอยู่เนี่ย
อีกมากมาย อยากจะมาเล่าสู่กันฟังครับ
จะเบิ่งอีกำไรดูแม่กำไรดูท้องไหม
มือใหม่ที่จะซื้อแพะนะครับ ขอ
เดี๋ยวมื้ออื่น
แนะนำนะครับว่า
มื้ออื่นก็ได้ปล่อยมาแล้ว
อย่าเพิ่งซื้อนะครับ
เพราะว่าเพิ่นขี่เครื่องโอ้แม่
ขอให้ฟังคลิปนี้ก่อน ฟังคลิปนี้ให้จบก่อนแล้วก็
เออเพิ่นนั่งเครื่องเขาเดี๋ยว มื้อนั้นเขาก็นึกว่าเอ้ายายอันนี้จังไดวะบัดนี้
มาดูปัญหาครับ ปัญหาของแพะของแกะ
เพราะว่าเพิ่น
ที่เราเคยเลี้ยงมา
โอ้เบิ่งแม่กำไรดูงามหลาย
มีปัญหาอะไรบ้าง เดี๋ยวให้ท่านผู้ชม
เขาเขามันกำลังหักอีก
และท่านผู้ฟังได้ไปปรับปรุง ถ้าใครอยากจะเลี้ยงแพะเลี้ยงแกะก็เอาไปประยุกต์ใช้ก่อนครับ
หนามันหักออกเลยมันคู่กัน อีเฒ่านะอีเฒ่าล่ะเขาหัง
ปัญหาตัวแรกก็คือ ปัญหาด้านการตลาด
หัวหน้า
เราซื้อแพะไปแล้ว เลี้ยงแล้ว
เหรอ
เราจะขายให้ใคร
มันเห็นงัวย่านงัว
ใครจะมาซื้อ
ย่านงัว
ซื้อในราคาเท่าไหร่ ตัวละเท่าไหร่
เพราะว่าถ้าเขาออก
อันนี้เราต้องพิจารณาดีๆครับ
ออกชุดยี่สิบนี่โอ้
ก่อนที่จะซื้อแพะมาเลี้ยง
เขาก็จะเหลือยี่สิบแปดตัวถึงบักเฟิร์สได้ไหนแล้วมันเป็นตัวผู้อยู่สี่ห้าตัว
ว่าเราจะขายที่ไหน
เขาก็จะเหลือแพะน้อยเดียว
จะขายยังไง จะขายให้ใคร นี่แหละครับ
เขาพาได้โทรเดี๋ยวเขาโทรแล้วก็คุยกันจับแพะขังคอกให้เพิ่นเบิ่งเสีย
เป็นปัญหาหลักๆที่คนเลี้ยงแพะมือใหม่นั้น ต้องเข้าใจครับ
ประมาณนี้เองเสียตัวใด
ต้องหาวิธีการ
สมมติมียี่สิบห้าตัวก็คัดออกห้าตัว
และหาตลาดก่อนครับ
วิดีโอคอลเว้ากันเสียที่
ก่อนที่จะซื้อแพะ มาเลี้ยง หรือว่าซื้อแกะมาเลี้ยงครับ
นั่นล่ะก็ตัวใดบ่เอาให้ให้เบิ่งว่าโตหลายนะมี
ปัญหา ต่อมาก็คือ ปัญหาด้านสุขภาพ
คัดออกคัดออกให้นะซั่นเอ้ยก็บอก
แพะแกะมักจะเป็นโรค
เดี๋ยวเราก็ส่ง ส่งหายไป
เกี่ยวกับระบบทางเดินหายใจ
ส่งพร้อม
โดยเฉพาะอากาศเปลี่ยนแปลง
ย้านบ่กล้าขี่ซั่นย้านรถแคะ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 ซั่นว่า
เดี๋ยวร้อน เดี๋ยวหนาว
แต่ว่าความคิดนะ
เดี๋ยวฝน นี่แหละครับ
ว่าเขาก็
แพะแกะมักจะเป็น
ว่าเขาคอยไป เอ้าเจ้าคอยขึ้นรถไอ้ทัวมีแพะ
โรคเกี่ยวกับระบบทางเดินหายใจ เพราะว่า
แพะหยังค่อยไปซั่นบ่คล้ายๆว่าเรา
สุขภาพร่างกาย
ว่ารถนอกรถ
โดยเฉพาะร่างกายของแพะ
เขาขี่รถไวอย่างนี้
จะปรับตัวกับสภาพอากาศได้
เออคิดว่าเราบ่มีรถน่ะ
น้อยมากครับ
เขาขี่ไวบ่ไว้ใจซั่นว่าใด
เพราะว่าประเทศไทย เป็นประเทศเมือง
มันก็ธรรมดาก็ทำใจแหน่ดอกมันเดินทางไกลเติบ
ร้อนชื้นนะครับ โอกาสที่ทำให้
เนี่ยอีหนูพูดเขาว่าอีเกี้ยงอีพูดเจ้าคิดเบิ่งมื้อนั้นก็ถ่ายพยาธิให้ได้เอามาถ่ายอยู่นะพ่อใหญ่
แพะแกะนั้น เป็นโรคเกี่ยวกับระบบทางเดินหายใจ ได้มากครับ
พ่อใหญ่นั่นจับยากหลาย
เป็นหวัด เป็นไอ
สร้างเป็นแพะแคะแกะแคะกระดอกเนี่ย
เป็นจาม ถ้ารักษาไม่ทันท่วงที ก็มีโอกาสไวรัสลงปอด
หวงเขา
ปอดบวม ปอดอักเสบ
หวงเขาเต็มเลย
แล้วก็ตายในที่สุดครับ ฉะนั้นนะครับ
เขาเลยเห็นหม่องนั่นน่ะหม่องอันรถแมคโครน่ะหวงเขาเต็มดอกแพะมันกินดี
ใครที่จะเลี้ยงแพะเลี้ยงแกะนั้น ควรศึกษาดีๆครับว่า เราจะใช้ตัวยาอะไรในการ
หวงเขาซ่อนอยู่เต็มเลย
รักษาแพะแกะ ถ้าเป็นโรคนี้หรือว่าเป็นโรคต่างๆครับ
แต่ที่นี่มันจะเริ่มหา
ต้องศึกษาดีๆก่อนครับ ถ้าเราจะรอ จะพึ่งแต่คุณหมอปศุสัตว์
เป็นปีแล้วโดนแล้ว แต่โดนแล้ว
โอกาสที่จะทำให้แพะแกะเราตายได้สูงเช่นกันครับ
ปีนึงแล้วเอามาที่มกราค่ะ
เพราะว่าท่านปศุสัตว์นั้น บางทีเขาก็ไม่ว่างครับ
ก็คิด
ไม่ว่างที่จะมา ดูแลมารักษาให้แพะแกะของเรานะครับ ยังไงเราต้องศึกษา
เป็นแพะแคะ
ตัวยาว่าตัวยาตัวไหนจะรักษาโรคอะไรได้บ้าง
ก็ดีบ่ใหญ่อะดี
ต้องศึกษาครับ ถ้าไม่ศึกษาแล้วอันตรายครับ
เป็นเด็กน้อยอยู่ซะยัง
ถ้าคิดจะเลี้ยงแพะเลี้ยงแกะ
ลูกอีหัวโล้นติลูกอีนมเดี๋ยวที่เขาไม่ได้แนวแนวมันอัน
ปัญหาต่อมาก็คือ
มันดอนะ
ปัญหาเรื่อง โรคพยาธิครับ
แนวโตเลยไม่ได้เอาไว้
โรคพยาธินะครับจะทำให้ แพะแกะของเรา
มันเห็นหมูมันเออ
ป่วยได้ครับ แพะผอม
อิ่มแล้ว
แพะเป็นโรคต่างๆ
ไปไป
ก็ทำ
ไว้ไปไว้ไปหากัน
มาจากสาเหตุ นี่แหละครับ สาเหตุที่แพะ
เนี่ยคันม้าหลุมเนี่ยมันเลี้ยงง่าย
ป่วยด้วยโรคพยาธิ พยาธิก็มีหลายพยาธิครับ ก็คือพยาธิทั้งพยาธิภายนอก และพยาธิภายใน พยาธิภายนอก ก็เกิดมาจาก พวกเห็บ หมัด ลิ้น ไหล เหลือบ เป็นต้นนะครับ ส่วนพยาธิภายในก็อาทิ พยาธิเส้นด้าย พยาธิแส้ม้า พยาธิตัวกลม พยาธิตัวแบน พยาธิตัวตืด และพยาธิต่างๆครับ ที่อยู่ในกับ ลำไส้ในกระเพาะอาหาร ประมาณนี้ครับ และอีกโรคหนึ่งก็คือโรคเกี่ยวกับ โรคพยาธิเม็ดเลือด ซึ่งมีสาเหตุมาจาก พาหะที่ทำให้ ไวรัสเข้าสู่กระแสเลือดก็คือ พวกยุง เหลือบ ริ้น ไร ตัวนี้แหละครับที่เป็นพาหะ นำพาเชื้อโรคไวรัส พยาธิเม็ดเลือดนี้เข้าสู่กระแสเลือดของแพะของแกะได้ เราต้องรีบรักษานะครับ ถ้าตัวไหนป่วย ก็คืออาการ เดินเซ เดินเอียง เบื่ออาหาร เปลือกตาซีด เหงือกซีด ตาลอย อันนี้ก็เป็นอาการเบื้องต้น ของแพะแกะที่เป็นโรค พยาธิเม็ดเลือดนะครับ ต้องรีบรักษาโดยด่วนครับ ปัญหาต่อมาก็คือ ปัญหาด้านอาหารครับ เราต้องมีอาหารเพียงพอ ไม่ใช่ว่าซื้อแพะซื้อแกะไปแล้ว อาหารไม่มี เราซื้ออย่างเดียว ซื้อหัวอาหาร ซื้อกากมัน กากถั่วเหลือง หรือว่าข้าวโพดหมัก มาเลี้ยงแพะเลี้ยงแกะนั้นก็ ไม่ได้นะครับ เราต้องมีแหล่งอาหารอาทิ ปลูกหญ้า หรือว่ามีป่ากฐิน ให้แพะให้แกะได้กินตลอด อย่างนี้ก็เป็น อย่างนี้ก็ดีนะครับ ต้องหาแหล่งอาหารก่อนครับ แต่ถ้าให้อาหารมากเกินไปคือ ถ้าเลี้ยงแพะน้อย ประมาณ สองสาม ตัวหรือว่าเลี้ยงไม่กี่ตัว อาหารเยอะ ยิ่งขุนให้อาหารเยอะๆ ให้อาหารเยอะ แพะก็กินเยอะ แพะกินเยอะก็ ท้องอืดได้เช่นกัน ก็มีโอกาส ตายได้เช่นกัน ยังไงก็ให้อาหาร พอประมาณครับ อย่าให้มากเกินไป ปัญหาต่อมาก็คือ ปัญหาด้านการจัดการโรงเรือน ต้องให้เป็นระเบียบเรียบร้อยครับ ต้องหมั่นรักษาความสะอาด โดยการทำความสะอาด สองสัปดาห์ต่อครั้ง หรือว่าสัปดาห์ต่อ สัปดาห์ละครั้งก็ยิ่งดีครับ โดยการปัดกวาดเก็บ ขี้แพะหรือว่ามูลแพะนะครับ เพราะว่ามูลแพะหรือขี้แพะนี้เป็นสาเหตุที่ทำให้ เป็นโรค ต่างๆได้เช่นกันครับ การจัดการโรงเรือนนี่แหละครับ สำคัญอย่างยิ่ง ถ้าแพะแกะ มีมูลหรือว่ามีขี้แพะ มีฉี่หรือว่ามีเยี่ยวแพะสะสมมากๆก็มีโอกาสทำให้ เป็นกรดเป็นแก๊สแก๊สแอมโมเนียทำให้แพะแกะแสบตาและเป็นโรคต่างๆแทรกซ้อนออกมาได้เช่นกัน อย่างนี้ก็ลองพิจารณาไว้นะครับ ต่อมาก็คือแหล่งสถานที่ สถานที่สร้างโรงเรือนนะครับ ถ้าใกล้แหล่งชุมชน ใกล้แหล่งชุมชนก็มีโอกาสทำให้ คนข้างๆ ได้รับ ร้องเรียน ก็คือ กลิ่น ฉี่กลิ่นมูลแพะมูลแกะ จะกลิ่นแรงนะครับ กลิ่นแรงก็ทำให้ คนละแวกบ้านละแวก คอกละแวกฟาร์มที่ใกล้เคียง ก็มีโอกาส ให้เขาไปร้องเรียนต่อส่วนราชการ ก็มีโอกาสทำให้เราต้องขายแพะขายแกะ แล้วก็ ล้มกิจการ ปิดกิจการ ได้เช่นกันนะครับ ยังไงก็ลองพิจารณาดูดีนะครับ
อิ่มแล้วอิ่มแล้วอ่ะ
ถ้าใครจะซื้อแพะ
ไปไปค่อยมากินไหมลูกไปผักบุ้ง
ซื้อแกะ ฟังคลิปนี้จบแล้วก็ ลองพิจารณาได้ครับ เอาไปปรับปรุง เอาไปแก้ไข เอาไป ใช้ในชีวิตประจำวันได้นะครับ
ไปเข้าเข้าไปลูกไป
ถ้าหากทางชีลองฟาร์ม
ไปไป
พูดผิดประการใดหรือว่า ไม่ตรงหลักวิชาการยังไง ก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ ด้วยความปรารถนาดีจาก ช่องชีลองฟาร์ม คลิปหน้าโอกาสหน้าเจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ